Hello everyone. How are you doing today? How are you doing today? Today I'm good. Today I'm good. สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้สบายดีไหมครับ ครูสบายดีนะครับ โอเค uh, open your book to page uh, fifty-four นะครับ Open your book to page fifty-four and uh, fifty-five นะครับ เปิดหนังสือนักเรียนไปที่หน้า ห้าสิบสี่ แล้วก็หน้า ห้าสิบห้า นะครับ วันนี้นะครับครูจะมาพานักเรียนเนี่ยทบทวนเนื้อหานะครับที่เราเรียนไปในหน่วยที่ สี่ Unit four นะครับ Wild Animals นะครับ มีอะไรบ้างที่เราเรียนไปอ่าเขาบอกว่าอะไรครับ Exercise one Think about your favorite animal. Make notes about it. Then then ask and answer. Think about your favorite animal. Make notes about it. Then ask and answer. ก็คือให้เรานึกถึงอะไรครับ สัตว์ที่เราชื่นชอบนะครับ Think about แปลว่านึกถึง Think แปลว่าคิดถึง คิดนะครับ คิด about แปลว่าเกี่ยวกับนะครับ คิดเกี่ยวกับ ก็คือคิด คิด คิดถึงอ่ะ นึกถึงอ่ะ นึกถึงสัตว์ที่เราชื่นชอบนั่นเอง Make notes about it แล้วก็เขียนโน้ตนะครับ เขียนโน้ตเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับมันนะครับ เกี่ยวกับสัตว์เหล่านี้ที่เราชื่นชอบนะครับ Then ask and answer หลังจากนั้นก็ตอบถามโทษทีครับ ask แปลว่าถามนะครับ หลังจากนั้นก็ถามแล้วก็ตอบนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ ประโยคแรก What's your favorite animal? What's your favorite animal? เวลาเราสังเกตเราได้ยินคำว่าอะไรครับ favorite ในประโยคมีคำว่า favorite favorite แปลว่าชื่นชอบ ชื่นชอบอะไรเราชื่นชอบ animal สัตว์ที่เราชื่นชอบ สัตว์ที่คุณชื่นชอบคืออะไร เวลาตอบตอบแบบสั้นๆ ก็ชื่อสัตว์ไปเลยครับหนึ่งอย่างนะครับ หรือตอบแบบยาวๆก็เป็น my favorite animal is นะครับ เราใส่ชื่อสัตว์ตามท้าย เช่น my favorite animal is elephant อ่าแล้วทีนี้ where does it live? Where does it live? อ่า where แปลว่าที่ไหน live แปลว่าอาศัยอยู่แน่นอนครับ it แปลว่ามัน มันอาศัยอยู่ที่ไหน เราก็ตอบว่า it live in the jungle เมื่อกี้ครูบอกว่า my favorite animal is an elephant ใช่ไหม ทีนี้ ครูก็จะต้องตอบประโยคนี้ว่า It lives in the jungle นะครับ เวลาตอบ When does it sleep? Sleep แปลว่านอน When แปลว่าเมื่อใดนะครับ When does it sleep มันนอนเมื่อใด มันนอนตอนไหน เวลาตอบก็ It sleep at night นะครับ ถ้านอนตอนกลางวันก็ It sleep during the day นะครับ นอนตอนกลางคืนก็ It sleep It sleeps at night ถ้านอนตอนกลางคืนนะครับต่อไป What does it look like? มันลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ Look like แปลว่าลักษณะนะครับ What does it look like? มันลักษณะเป็นอย่างไร มันดูดูเป็นอะไรนั่นเอง ดูลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเวลาตอบก็ It is นะครับ It is big นะครับ It is big. It has got small eyes. It has got big ears. It is gray. It has got four legs. It has got long nose อะไรก็บรรยายไปนะครับ ลักษณะของมันนะครับ มันตัวใหญ่ มันสีเทา มัน ตาเล็กหูใหญ่อะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวนี้ถามถึงลักษณะของมัน What does it eat? Eat แปลว่ากินใช่ไหมครับ What does it eat? มันกินอะไรนะครับ What does it eat? มันกินอะไร Oh, it eat plants หรือ it eat leaf from the tree อะไรก็ว่าไปนะครับอ่าต่อไป does it ตัวนี้ does it eat fish อะไรอย่างเงี้ยครับ Does it eat fish? แล้วมันกินปลาไหมล่ะอ่าสมมุตินะครับ หรือ does it uh, sleep during the day? มันนอนตอนกลางวันไหม อะไรก็ได้ Does it live in the mountain? มันอาศัยอยู่ในภูเขาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยได้ครับตัวนี้ does it นะครับ ต่อไป can it swim? มันว่ายน้ำได้ไหม Can it fly? มันบินได้ไหมนะครับ Can it run? Can it walk? Can it jump? คือใส่คำกริยาลงไปใส่ verb ลงไปตรงนี้นะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะ อันนี้เป็นการทบทวนให้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ next ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องไม่ต้องไปเขียนก็ได้นะครับ ตรงนี้แค่แค่เราทบทวนเฉยๆนะครับครูให้ทบทวนไม่ต้องไปทำเนาะโอเคไม่ต้องไปไป make note ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเยอะไปงานเราจะเยอะไป อันนี้เขาบอกว่าอะไร Ask and answer what animal is it อ่ามาฝึกนะครับ เขาบอกว่า It's got large wings and big ears. It can fly. It sleeps during the day. It eats insect. อ่า It's got large wings and big ears. It can fly. It sleeps during the day. It eats insect. มันอะไรครับ large แปลว่าใหญ่ wings wings แปลว่าปีกนะครับ มันมีปีกที่ใหญ่ and big ears แล้วก็ตาอะไรครับ ตาโต มีปีกใหญ่และตาโต It can fly มันสามารถบินได้ fly นะครับ F L Y fly can แปลว่าสามารถนะครับ It can fly มันบินได้ มันสามารถบินได้ It sleeps during the day sleep แปลว่านอน during the day ตอนกลางวัน It eats insects มันกินอะไรครับ insect แปลว่าแมลงใช่ไหม It eats insect มันกินแมลงอ่าคำถาม What is it? What is it? มันคืออะไร It's a bat อ่ามันคือค้างคาวนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนลักษณะตรงนี้ได้นะครับ เราจะถามเกี่ยวกับอะไรล่ะ สมมติว่าครูครูจะถามว่าเออครูจะทายสัตว์ตัวนี้แหละ ให้นักเรียนเดาดูว่านักเรียนจะตอบถูกไหม เช่นครูบอกว่า It has got long tail. It can climb. It sleeps at night. It eats banana. What is it? อ่าฟังออกไหมครับ What is it? เมื่อกี้ครูพูดว่าอะไร It has got It has got long tail. It can climb climb แปลว่าปีนใช่ไหมครับ It can climb. It sleeps at night. It eats banana.
ง่ายๆนะครับ What is it? Is a monkey. โอเคไหมครับ หรือใครตอบอย่างอื่น โอเค อ่ะ อันนี้เป็นการทบทวนนะครับ อ่า next ต่อไปจะพาอ่านเนื้อเรื่องนะครับ แล้วให้อันนี้อันนี้นักเรียนต้องทำนะครับทำลงในหนังสือนักเรียนเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องคัดก็ได้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ไม่ต้องคัดทำลงในหนังสือเลยครับ ไปดูที่หน้า ห้าสิบห้า นะครับ Look at look at page fifty-five โอเค อ่ะคำสั่งเขาบอกว่าอะไรครับ Read and then answer the question. Read and then answer the question. อ่านหลังจากนั้นก็ตอบคำถามนะครับ Read and then answer the questions. อ่านและตอบคำถาม โอเค เขาบอกว่าอะไร What is it? Panda ใช่ไหม Panda. This is panda. เขาบอกว่า The giant pandas are bears. The giant pandas are bears. They live in the mountain in China. They live in the mountains in China. There are about one thousand giant pandas in China. They are black and white. They are black and white. Their head black and stomach are white. Their ear, legs and eyes are black. Their favorite food is bamboo. Pandas are good climbers. They can swim too. One more time นะครับ The giant pandas are bears. They live in the mountains in China. There are about one thousand giant pandas in China. They are black and white. Their head, back, and stomach are white. Their ears, legs, and eyes are black. Their favorite food is bamboo. Pandas are good climbers. They can swim too.
โอเค อันนี้ทีนี้เรามาทราบความหมายกันนะครับ The giant pandas are bears เป็นอะไรครับ Panda giant แปลว่าอะไรครับ ยักษ์ใช่ไหมครับ The giant panda นะครับ panda ยักษ์ panda ตัวใหญ่ panda panda ยักษ์นั่นเอง giant แปลว่ายักษ์นะครับ The giant panda are bear เป็นอะไรครับ เป็นหมีอ่า They live in the mountains in China. พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหนครับ ภูเขาในประเทศจีน There are about one thousand giant pandas in China. There are ก็แปลว่ามี มีประมาณเท่าไหร่ครับ about about นี่มีสองความหมายนะครับ แปลว่าเกี่ยวกับก็ได้ แล้วก็แปลว่าประมาณก็ได้ แต่ณที่นี้แปลว่าประมาณ ถ้าเราจะแปลเป็นไทยนะครับ ถ้ามีตัวเลขตามหลังมาเนี่ย มันจะแปลว่าประมาณนะครับ There are นะครับ มีประมาณ หนึ่งพัน แพนด้ายักษ์นะครับ มีประมาณ หนึ่งพัน ตัวในประเทศจีน They are black and white พวกมันสีอะไรครับ สีดำและสีขาว Their head หัวของพวกมัน back and stomach หลังและท้อง are white เป็นสีอะไรครับ สีขาวนะครับ white หัวหลังและท้องของพวกมันเนี่ยเป็นสีขาว Their ears, legs and eyes are black. หู ears นะครับ หู ขา และตาของพวกมัน สีอะไรครับ black สีดำ Their favorite food is bamboo. อาหารที่พวกมันชื่นชอบคือ bamboo คืออะไรครับ bamboo แปลว่าไผ่นะครับ bamboo คือไผ่ Pandas are good climbers. Panda เนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นนักปีนป่ายที่ดีมากๆนะครับ เป็นนักปีนป่ายที่ดีนะครับ ปีนปีนได้ดีนะครับ ปีนป่ายได้ดีนะครับ uh, they can swim too. พวกมันก็สามารถที่จะว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ too แปลว่าเช่นกันด้วยเช่นกันนะครับ They can swim too. พวกมันสามารถว่ายน้ำได้เช่นกัน โอเคนะครับเวลานักเรียนสังเกตนะครูเห็นนักเรียนคัดนะลูก เวลาเราจะแปลความหมายเนี่ย บางคนเห็นเห็นมันเขียนแบบนี้มาเนี่ย ก็จะก็เราจะรู้สึกงงแล้วนะครับ แต่เวลาเราแปลความหมายเราสังเกตที่สัญลักษณ์นะครับ full stop คือจุดนะครับเห็นไหมนี่คือหนึ่งประโยค เราก็แปลถึงตรงนี้ครับ อ่านแล้วก็แปลถึงตัวนี้ แปลทีละประโยคทำความเข้าใจทีละประโยค ที่จริงอ่ะถ้าเราฝึกบ่อยๆเราก็เราก็เข้าใจไปเองนะครับ เราก็ไม่ต้องแปลก็ได้นะครับ มันก็จะเข้าใจไปเองแต่ใหม่ๆเราถ้าเราไม่เข้าใจเราก็แปลได้นะครับ The giant panda are bears เห็นไหมครับหนึ่งประโยคจะจบตรงนี้นะครับ แพนด้ายักษ์เนี่ยก็เป็นหมีนั่นเอง They live in the mountains จบประโยคยังยังนะครับ In the China เห็นไหมครับ มีจุดมันถึงจะจบประโยค There are about one thousand giant pandas ตรงนี้ก็ยังไม่จบนะครับ In the China เห็นไหมครับ มีมีจุดนะ They are black and white เห็นไหมครับหนึ่งอีกหนึ่งประโยคนี่มีจุดนะครับ Their head comma ยังไม่จบประโยคนะครับ ถ้าเห็นเครื่องหมาย comma ยังไม่จบประโยคนะครับ Back and stomach are white นี่หนึ่งประโยค เห็นไหมสังเกตที่จุด Their ears, legs and eyes are black อ่าหนึ่งประโยคนี่เราก็แปลจากทีละประโยคนะครับ Their favorite food is bamboo เห็นไหมเห็นจุดไหมนี่หนึ่งประโยค Pandas are good climbers เห็นไหมหนึ่งประโยค They can swim too นี่ก็อีกหนึ่งประโยคนะครับ สังเกตจากจุดหรือถ้าเป็นคำถามก็เป็น question mark นะครับ เราก็สังเกตจากจุดนะครับ แล้วทำความเข้าใจไปทีละประโยคอ่าเราจะอ่านเนื้อเรื่องรู้เรื่องนะครับ ไม่ใช่แบบปรืดเดียวนะครับ เราก็จะงงนะลูก โอเคอ่ะทีนี้ ตรงคำถามเนี่ยครูจะให้นักเรียนลองตอบเองนะครับ ลองตอบเอง ครูจะดูว่านักเรียนแปลคำถามออกไหมนะครับ นักเรียนจะตอบแบบสั้นก็ได้แบบยาวก็ได้นะครับ ครูอยากรู้ว่านักเรียนอ่านเนื้อเรื่อง แล้วนักเรียนพอเห็นคำถามแล้วนักเรียนสามารถที่จะเข้าใจไหมว่าคำถามเนี่ยเขาถามว่าอย่างไรเขาเราจะเอาคำตอบตรงไหนมาตอบคำตอบก็อยู่ในเนื้อเรื่องนี้แหละครับ ที่ครูผ่านครูแปลให้ฟังแล้วนะ แต่ทีนี้ให้นักเรียนดูคำถามแล้วตอบเอง ครูอยากรู้นะครับ ว่านักเรียนจะทำได้ไหม ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ถัดไปนะครับ อันนี้เปิดหน้าต่อไปนะครับ เปิดหน้าถัดไปนะครับ หน้า ห้าสิบหก นะครับ ห้าสิบหก หน้า ห้าสิบหก นะครับ เขาสั่งว่าอะไร อันนี้ อันนี้ครูจะพาอ่านเฉยๆนะครับ ครูจะไม่นักเรียนไม่ต้องไปเขียนลงในสมุดนะ อ่า เป็นการทบทวนให้เฉยๆ เขาสั่งว่าอะไร write to a friend นะครับ เขียนถึงเพื่อน แต่จริงๆแล้วไม่ต้องไปทำนะครับ Number one read the model email อ่านตัวอย่างอีเมล Two. Choose an animal and make notes about it นะครับ เลือกนะครับ สัตว์ แล้วก็เขียนเกี่ยวกับมันนะครับ Number three. Write your email แล้วก็ แล้วก็อะไรครับ Write your email แล้วก็เขียนอีเมลของคุณนะครับ นี่คือคำสั่งของเขาแต่เราไม่ต้องไปทำนะครับอ่าไม่เป็นไรแต่ตัวนี้ครูจะพาอ่านนะครับ แล้วก็มาทราบความหมายมันนะครับ โอเค เขาบอกว่าอะไร Hello Catherine. Hello Catherine. How are you? Look at my picture from the zoo. I went there with Mom. There are lots of animals in the zoo. Bears, birds, snakes, elephants. But my favorite animal is zebra. A zebra is white and black striped. It has got long legs, big ears, and a long tail. It has, sorry, it eats grass and sleeps at night. I like animals. I like the zoo. Tell me about your favorite animal. Well, goodbye for now, Sarah. อ่านี่คือเขียนจดหมาย คนที่เราเขียนถึงเราก็จะ hello ถึงเขานะครับ เห็นไหม Catherine คนที่เขียนจดหมายคือใคร คือซาร่า เห็นไหมครับ จะลงชื่อคนเขียนไว้ข้างล่าง ข้างบนก็จะเป็นคนที่เราเขียนถึง Hello สวัสดี Catherine How are you? คุณสบายดีไหม Look at my picture from the zoo. ดูรูปของฉันนะครับ จากสวนสัตว์ I went there with Mom. ฉันไปที่นั่นกับแม่ There are lots of animals in the zoo. โอ้ มีสัตว์เยอะแยะเลยในสวนสัตว์ มีอะไรบ้างล่ะ มี bears หมี birds นก snakes งู elephants ช้าง but but ตัวนี้แปลว่าแต่นะครับ My favorite animal is zebra. แต่ว่าสัตว์ที่ฉันชื่นชอบคืออะไรครับ zebra แล้วเขาก็บรรยายเกี่ยวกับ zebra นะครับ A zebra is white with black stripe.
Stripes นะครับ A zebra ม้าลายเนี่ย มันมีสีขาวแล้วก็ลายสีดำนะ It has got long legs ขามันยาว Big ears หูใหญ่ ใช่ไหมครับ Big ears เนาะ and a long tail แล้วก็หางยาว It eats grass มันกินอะไรครับ กินหญ้า and sleep at night แล้วก็นอนตอนไหน ตอนกลางคืน I like animals ฉันชอบสัตว์ I like the zoo ฉันชอบสวนสัตว์ Tell me about your favorite animal. Tell me แปลว่าบอกฉัน about เกี่ยวกับ your favorite animal เกี่ยวกับอะไรครับ สัตว์ที่คุณชื่นชอบ Well เอาละ Goodbye for now ลาก่อนนะ Sarah จากซาร่าโอเคนะครับ อันนี้นักเรียนลองฝึกอ่านดูนะครับ ตรงนี้นะ เมื่อกี้อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบห้า นะครับ อันนั้นตอบเองนะครับ ครูอยากดูว่านักเรียนทำได้ไหมนะครับอ่าทีนี้พอเรามาอ่านตรงนี้แล้วใครจะลองเขียนก็ได้นะครับ แต่เปลี่ยนชื่อชื่อสัตว์ชื่อ animal นะครับ เป็นสัตว์ที่เราชอบนั่นเองนะครับ แล้วก็บรรยายเกี่ยวกับสัตว์ของเราลงไปก็ได้นะครับ จะถ่ายมาให้ครูดูก็ได้ตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปมาให้ครูดูก็ได้ หรือไม่ถ่ายรูปมาให้ครูดูก็ได้ ฝึกทำนะครับ อันนี้ครูไม่ไม่บังคับนะครับ ไม่บังคับ แต่ใครอยากฝึกทำก็ได้นะครับ มันไม่ได้ยาก โอเค ทีนี้ก็ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดในนะครับในหนังสือนะ เอ้ย โทษทีครับ ในเล่มแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบสอง ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง นะครับ ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ หนึ่ง นี้ตอบนะครับ ตอบเอ่อเกี่ยวกับตัวตัวเรานะครับ เกี่ยวกับสัตว์ที่เราชื่นชอบนั่นเองนะครับ ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ครูแปลให้ฟังแล้วนะครับ อออยู่หน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นะครับคำถามหน้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เนื้อหาในหนังสือนะครับ แต่แบบฝึกหัดจะอยู่หน้า สี่สิบสอง นะครับ ข้อ หนึ่ง ตอบนะครับ ห้า ข้อ ข้อ สอง อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ตอบครับ ข้อ สอง อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ตอบ วงกลมว่า true or false แค่นั้นเอง ส่วนข้อ สาม หน้า สี่สิบสาม นะครับ หน้า สี่สิบสาม เนี่ย อ่านแล้วก็ตอบคำถามเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็วาด สถานที่ place แปลว่าสถานที่นะลูก place P L A C E เนี่ย place แปลว่าสถานที่ที่เราชื่นชอบ คือที่ไหนนะครับ หลังจากนั้นก็ว่าสถานที่ที่เราเออก็เขียนโทษทีครับ ก็เขียนเกี่ยวกับสถานที่ที่เราชื่นชอบ โดยดูตัวอย่างจากแบบฝึกหัดที่ สาม นะครับ ในหน้า สี่สิบสาม โอเคนะครับ สรุปแล้วเราทำแบบฝึกหัดข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ในหน้า สี่สิบสอง และทำแบบฝึกหัดข้อ สาม ในหน้า สี่สิบสาม นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ พอแค่นี้นะครับ See you again next time. Goodbye.